สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่บ้าน บ้านสวนจิตติมานะครับ เอ่อ ครั้งนี้ก็ได้มา มาเยี่ยมเป็นครั้งที่สองนะครับ เอิ่ม เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง มาคราวนี้นะครับ มีสิ่งก่อสร้าง มี อะไรที่พัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> นะครับ ผิดตาไปกับคราวที่แล้ว ผมมาคราวที่แล้วประมาณ ประมาณปีแล้วครับ เนี่ย นี่เป็นบริเวณ บริเวณ เอ่อ ห้องรับรองนะครับ ห้องรับรองของสวนนะครับ ครับ มี มีสิ่งก่อสร้างปลูกออกมาครับ ก่อนมีแต่หลังเขียวๆนี่ครับ คราวนี้มีต่อออกมามี ที่เก็บของโรงรถทางนี้ ครับ ครับ เออ ครับ อยู่ บริเวณบ้านทวัดนะครับ อยู่ทาง ออกมาหน่อยนะครับ เอ่อ ออกจากมาหมู่บ้านนิดนึง ประมาณกิโลนะครับ ครับ เออ นี่ นี่ มีกล้วย เตี้ยๆเลยครับ เนี่ย <laughs> พันธุ์เตี้ยๆเลยครับ ทานตะวันนะ แต่ก่อนตรงนี้ยังโล่งอยู่มาคราวที่แล้วนะครับ ครับ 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 โอกาสได้ มาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็คง ไม่ได้ดูนาฬิกาใกล้เที่ยงแล้วนะครับ สักครู่นี้ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ <laughs> ครับ มี มีหลังเหลือง มีหลังเหลืองๆนี่เพิ่มขึ้นอีกนะครับ เป็น เป็น เป็นโฮมสเตย์มา <laughs> ที่นี่ นี่หลังเหลืองๆสวยเลย น่ามานอนพักนะครับ แล้วก็ไป ไป ไปลงแพนะ บริเวณหน้าวัดนะครับ แพมีตั้งเยอะนะครับ สามสิบกว่าลำ ครับ นี่เข้ามาภายในบริเวณนะครับ บริเวณ เอ่อ ช่วงกลางๆของ ของสวนจิตติมา บ้านสวนจิตติมาครับ
กินข้างหน้าเฮือนผมว่า
ใช่ใช่
มาพี่
ใช่ค่ะ
พูดมาพี่ก็ได้เหรอ
จ้ะเดี๋ยวอัน
เอาหน้าเฮือนบ่
มีไก่ <laughs> ไก่มาต้อนรับพวกเรานะครับ <laughs> นี่ไก่ ไก่ไข่ ไก่โรสใช่ไหม ไก่ไข่ <laughs> นี่อาหาร อาหาร เตรียมมาทำกินกันนะครับ นี่แม่ครัวเรา
ซุปหน่อไม้เอาเฮ็ด
กำลังสับกำลังสับมะละกอมีซุปหน่อไม้ด้วย
ช่วยกันเฮ็ด ซุปหน่อไม้ให้ปลาเผาก็แล้วละ
นี่ละหอมเด้ซอยละบ่หอม
อาหารวันนี้มีอะไรบ้างครับ
เด้หอมล้างเรียบร้อยแล้ว
อีตุ้มมาซอยหอมนี่ดิ
มีซุปหน่อไม้มี
มีซุปหน่อไม้ มีย่างหมู มีตำ หมากหุงหลายอย่าง
ตำมังหงตำมะละกอ
ตำมะละกอ
เห็นมีปลาปลาด้วยเนาะ
ขนมจีนของหวาน
มีปลาเผา
มีปลาเผาด้วยครับ
ปลาเผาค่ะ
ครับ
มันแซงก็มีนะคะ
โอ้มันแซงนี่ไงมันแซงเห็นแล้ว
มันแซงค่ะ ขุดมาจาก
มันแซงหวานนะผมเคยกินแล้ว
ขุดมาจากธรรมชาตินะคะ
เออครับ เดี๋ยวจะได้ชิมครับ
จากป่าธรรมชาติ
ครับ เจ้าของสวน น้องเล็กกำลัง กำลังง่วนอยู่กับการ การ ต้อนรับพวกเรานะครับ ต้นอะไรเนาะนี่สวยมากครับ ครับถ่ายเอาบรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศแม่ครัวเรากำลังเตรียมอาหาร ส้มตำ มะละกอขาดไม่ได้ต้องมีเกือบทุกมื้อ
ตอซุปหน่อไม้
<laughs> อาหารชูรสครับ ทานอันนี้แล้วก็จะอร่อยทานอย่างอื่นอร่อยด้วย นี่ นี่พี่ตุ๊กำลังทำเสร็จแล้วกำลัง ตักลงจาน นี่
ตามด้วยคุณพี่
อันนี้อันนี้ ซุปหน่อไม้เนาะ
ซุปหน่อไม้ค่ะ
ซุปหน่อไม้
อาหารบ้านนาอาหารป่าค่ะ
นี่ ครับ
ยังไม่ได้ขลุ่นปุ่นกันได้พี่
<laughs> เป็นจังไงไอ้ตุ๊แซ่บบ่
จาง ยังยังยังเดี๋ยวว่าจาง
จาง อ่าเติมน้ำปลาเติมเติม
ขลนขลนก่อน
เติมน้ำปลาคาลนคนก่อน
ยังไม่ได้ขลนเลย
<laughs> จุ๋มจิ๋มกำลังหั่นเนื้อหมูย่างเนาะคอหมูปะ
เนื้อหมูย่าง
คอหมูย่าง
หมูย่างค่ะ
คอหมูย่าง
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นนี่อร่อยแหละเนื้อล้วนๆก็ไม่อร่อยสามชั้นนี่อร่อย
หมูสามชั้นค่ะติดมันค่ะหนังกรอบ
ติดมันด้วยครับ เดี๋ยวก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะ
เอาเอาใหม่ด้วยตุ ไม่ได้ใส่หมูมันมีแต่หมูหลายเลย เอาธรรมชาติ
นี่ เจอถ่ายเอานัก นักรีวิวอีกคน <laughs>
จาง
กล้องชนกล้อง
มันสิเค็มด่ะ
<laughs> นี่เป็นพวก
ต้มจางเลย
มี
มันสิเค็มเลยเองแล้วยังย่านเค็มขนาด
ผัก มีผักนะครับมีผัดมี
บนนัวปะ
ผักเอา
บนนัวเอาแดกใส่ปะ
ผักเอาไว้ทานกับ ส้มตำพวกปลา
แดกใส่เนาะ
อืมก็เอาไปแล้วอันนี้ก็ได้
นะครับ มีนมจีน
น้ำปลาก็ได้
ขนมจีนครับ อันนี้พวกน้ำจิ้ม
ก็ดีก็เอารถแหละ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรเนี่ยตุ้ม
บาดกันไปเรื่อย
มีอะไร
น้ำจิ้มมีหลายแบบว่า
แจ่วขม
อ๋อไม่แจ่วขม พวกน้ำจิ้มนะนี่แจ่วขมน้ำจิ้ม
ไม่ได้ขวดเล็กมี
นะครับ เอาไปจิ้มกับปลา
เอี้ยง เปาประเดกอัน
ปลามาจิ้มนะฮะแล้วก็เอาหมู
เปาประเดกเงินยายเล็กไป
มาจิ้มครับ
เล็กเหรอ
โต๊ะนี้ก็โต๊ะนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ
เปิดกระไปรถมันมีครัวอยู่
คล้ายๆกันมีผักมีขนมจีน
ของมันมดทะละมันต้องย่าง
มีผัดหมี่
ไปขโมยดอก
ปลาปลาปลาช่อน น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ อันนี้เป็นของชูรสเนาะ <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณานะนี่ถ่ายให้ครับ ของชูรส
บ่บ่ใส่หมู
มีอยู่หันแล้ว
อีกนี้อีกนี้โต๊ะหนึ่งคล้ายคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันเลยครับ
ใส่หมูท่าดี
เอ๊ะนี่พ่อครัวเราปิ้งย่าง
ปลาร้าขวดจะเงินมา
พอละเอียด
กำลังย่างกับตุ้ย
ไส้อ่อนครับ
ไส้อ่อนไส้อ่อนหมูเนาะนี่ร้อนๆเลย เดี๋ยวเราก็เราก็ทำเสร็จก็ตั้งวงกันแล้วครับครับอืมกินคุ้งเลยนะครับนี่ก็ผลไม้ครับ ยังไม่ได้เตรียมครับ
สองดวงก็เริ่มข้าวบัดมา
ผลไม้ก็มีลองกองมีอะไรมีแตงไทย อันนี้อะไรเอ่ยมีอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรแอดอันนี้อะไร
รับดีบ่มีเด้อปอเปี๊ยะค่ะ
อ่าปอเปี๊ยะเราก็ลืมนะปอเปี๊ยะ
เปี๊ยะค่ะ
เออ
เยอะแล้ว
อาหารมันเยอะแล้วก็ยังไม่แกะออกมาเอาไว้ไงเขานี่ก็สมาชิกเราก็ยังยังขาดอยู่นะยังมาไม่หมดนะนี่ก็ส่วนอีกก็ตามมา
เอานี่
คนกินแค่นี้ของมัน
ระเบิด
เอารถเอาจนเรือกิน
กินแล้วกินอีกนะผักกันมัน <laughs> ทิ้งเวลาหน่อยแล้วก็กินอีก สักสักชั่วโมง
นอนมี
กลับค่ำๆเนอะ
ต้องพาเมือ
คงคงคงคอนคืนบ่ลงคือเก่า
นอนมี
นะกำลังเสิร์ฟแล้วครับกำลังเสิร์ฟแล้วจัดสองสามโต๊ะสองสามโต๊ะ
บ่เฮ็ดจะยากดอกอีหลาได้ละ
หาปลาร้านะครับ หาปลาร้าเจอแล้ว
บ่จักปลาแดก
เออแจ็คปลาแดก
ปลาแดกบันไดบ่เราบ่จักกระปุกปลาแดก
เออ
เออ
เออไม่ได้ค่อยจะทำกับข้าวกันไม่จากปลาร้าเท่าไหร่ <laughs> หาไม่เจอเข้าครัวมาเจอนี้เอาออกมาแล้ว
เดี๋ยวรอให้แล้วเธอเดี๋ยวกินน้ำเห็ดน้ำไปเรื่อย
นี่น้องน้องเล็กกิตติมาเจ้าของสวนนะ
สามโน่
เออ
อ่อนได้ทำไม เอาเก๋มันเด้อ ทำไมเฮาคิดยาก
อันนี้ก่อนนะครับ นี่เริ่ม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 ประจำประจำตำแหน่งแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มประจำตำแหน่งแล้วนี่ เดี๋ยวผมก็นั่งนะ ถ่ายอีกรอบหนึ่งก่อน
นั่งนี่นั่งน้ำ ใบสลุดด้วยกัน
เจ้าภาพสถานที่
มาเด้อมาสวนจิตติมาเด้อแล้วก็ลงแพเจริญศิลป์เด้อค่ะ
เออลงแพ แล้วก็มาพักที่นี่เนาะ
ค่ะ
พักรีสอร์ท
ได้ค่ะ
อะไรนะอันนั้นอยู่ปะ
ฮะ
แต่ว่ากล้องเป็นอันใส่อันฟิลเตอร์อยู่ปะ
ฟิลเตอร์ ธรรมชาติเลยครับ แต่สวยเนี่ยกล้องนี้ถ่ายแล้วสวย <laughs> ธรรมชาติสวย ครับธรรมชาติ
ของเจ้าของกับธรรมชาติลงโทษ
เออสวยอยู่แล้ว
เอาคนสวนนี่เนาะหน้าขามกับบ่แม่นเลย
อืม
ยังเป็นธรรมชาติลงโทษเลย
คนสวนต้อง ผิวธรรมชาติ
อืม ไม่ปรุงแต่งมากเนาะ
สวยแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ
ขนมจีนนะจ๊ะขนมจีน
อืมแซ่บเด้อ
ของใครใส่แอดยาแอดนี่ ใหญ่ๆนี่ของใคร
เดี๋ยวพี่ตักเอาของใครคนอื่นตักจะมากินกินมมดทางกาของ
ในถ้วยนี้แอดตักมาให้ใครคะ
ตักมาให้ลุงรัต
บักพริก
ตามสบาย
ครับขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ
ลูกโดดดัง
ยาธาตุน้ำแดงมาเอาไว้ตลอดเลย
มาขนมจีนค่ะอร่อยมากค่ะ
มาครับอาหารเยอะๆเลยนี่
เอ้ามากินอะไรหาเที่ยว
ตามที่
เป็นเดี๋ยวไอ้แป๊บแล้วมาสุกนะไหม
อาหารเยอะนะครับ
แล้วเจ้าก็ไปผสม
เดี๋ยวเราจะติดตามนะคะ
มันแซ่บกว่านี้
คันไม่เหลือเพราะว่า
เด้อ ว่าลุงรัต
ฮะ
ก็ไปตัวนี้บ่ปลาดุก
เดี๋ยวพิมพ์ชื่อช่องให้ที่โทรศัพท์
พ่อขวดไปใส่
ตุ้มแล้วยังมากิน
ตูด
กินข้าวก่อน
ข้าวก่อน ไปกันเมาป้าตับหูกันเมื่อก่อน
พอดี
ก็ตู้ละหมักกินดีเนาะ
กันหาก็กินได้นี่ได้
เจ้าถามด้วยอิตาโดนค่ะ
ปีนึงเลยดีกันทิมตำมะฮุ่งกันไว้กินกันก็สิไปแล้ว
ตะแรงมา
ตำคุ้ง
กอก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 นะกินลายเท่าไหร่ก็ยาก เรื่องตุ่มก็ไปตะหลัง เอากินก้อยเนื้อก้อยเนี่ย
ไม่สบายลงไป
ตำมะฮุ่งกิน
มันยัง
เหนียวใหม่นิ่มเลยครับ
อยู่ผู้เดียวใครอยู่
ปลาเผา
มากันเดี๋ยวมาสู่เดี๋ยวอีก
รีวิวอีกครั้งหนึ่ง
ย่านได้ตอนนะคำนอกข้าวก็จนว่าเตาเผาแตกอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวผมขวด
เป็นตะยาน
น้ำจิ้ม
นอนในวัดเสื้อบอกไม่แต่
น้ำจิ้ม
เก้าสิบร้อย
ผัดหมี่
ผู้ชำนาญการ
เนี่ยไปอยู่
จ่าเอี้ย
หน่อไม้
แนวใดนี่
ส้มตำ เม็ดกระถิน
ปัดทางเตียง
เส้นขนมจีน
พอจังหน่อยสุดลงสุดลงมาตอนเขาเข้าไปยังว่าเดี๋ยวดีๆอยู่แล้วเป็นรอบสองแล้วตาย เขาย้ายไปกันนะย้ายไปอยู่ห้องนึง
หมูย่าง
มันบ่ยังว่าอยู่จากอยู่แล้วยัง แต่โอ้ยตายแล้วกูกูสิเป็นนี่บ่อีกมือสองมือ มันบ่แน่เด้เนาะ
ว่าข้าวกับว่าแม่มันมีบ่อนเผาอีกมื้อ
โอ้ย โอ้ยอลีได้น่าเชื่อนะ
เจ้าซื้อเม็ดกล่องละสี่ร้อยห้าร้อยอะนะคู่มือ
วงนี้สาวสาวสาว
เออกองอยู่เดียวนี่
สาวสาวสาวอาหารคล่องแล้ว
เจริญอาหารมื้อนี้เจริญอาหาร
เล่นอาหารกินหลายคนอร่อย กินน้อยคนก็ไม่ค่อยอร่อย ยังมีคอหมูย่างอีก
ไส้ย่าง
ยังไม่ฟังเลยทางนี้
อันนี้ไส้ย่างค่ะ
แค่คนเด้อ
นึกถึงยำมันนั่นเนาะ
อันนี้ข้าวปุ้นค่ะ
ข้าวปุ้นขนมจีน ข้าวปุ้นถ้วยที่สองแล้วน้ำยาอร่อย น้ำยาอร่อยมากเออครับ ประกันได้ถ้วยที่สอง
หวานเด้อหิว
อร่อยจริง
เออแม่นอยู่
ลงเองจะเอาอะไรมากน้อยผสมกัน
ใส่เผ็ดค่ะ
อ่า
ฉันจะดอกมันจะกินข้าวอ่ะ
สูตรเฉพาะตัว เครื่องปรุง กินแก้ม
ใส่หม้อกับอันยางคนละแบบเลย
คอยยังยะอีเรืออยู่ว่านี่
น้ามืดลายแก้วเลยนะ
เย็บไปกินยวน
สามแก้วแล้ว
สี่คนกำลัง
แก้ว
จะมือเงินเลย
เดียวจะเต็มหลายรอบ
หน่อไม้สุดยอดเลยผมแซ่บ
หมอกันยังมือ
อีกอะไรนี่เป็นแกงหน่อไม้
ซุปแบบบ้านนาเฮาธรรมดาธรรมชาติ
อันนี้เด้อนี่
โยจุ่มเนื้อ
มีถุงแม่
ก้าวเข้ามาไปได้เปิดแสงได้เลย
ของหวานครับ แตงไทยลอดช่อง แตงไทยลอดช่องกะทิครับ ของกินเยอะแยะเลยวันนี้ครับ ทานไปเรื่อยๆ <laughs> มีเวลาเยอะ
ไปนั่งกินคนเดียวก็แซ่บบ่
เดี๋ยวเติมกะทิหน่อยชอบกะทิข้นเนี่ย เติมอีกนิดหน่อย นี่ พี่โตครับ
แต่งตัวสวยพริมงามดี อยู่บ้านเธอเป็นแม่สีเรือนออกจากบ้านเธอมันชายชาตรีแต่งตัวงามกุ้งธรรมะทแมนสวยดีรถเมล์รถแท็กซี่ยามต้องเหลือบแลมอง
ทางไปเล้าไก่นะครับ ไก่ไข่ <laughs> ตอนนี้มัน เออไป ตอนนี้มันรกหน่อยหนึ่ง ยังไม่ได้ตัดหญ้าทางเดิน ไปดูเล้าไก่ ไก่ไข่ เคยมาแล้วครั้งหนึ่งครับ แล้วไปดูอีกทีหนึ่งโอ้มีมะละกอต้นมะละกอล้ม ลูกเต็มเลย สองฟากนี้เป็นตะไคร้นะครับ นี่โอ้ยตัวนี้มันโค่นล้ม ไปเล้าไก่ เออในเล้ามี หน้าเล้าไก่มีสะพานเอ้ยมีสระน้ำนะครับสระ สระเลี้ยงปลา มาดูเล้าไก่ต่อ <laughs> เนี่ย ไก่ไข่นะครับ เล้าไก่ นี่ข้างล่างรู้สึกมันลึกนะทางนี้เป็นสะพาน ประมาณเมตรเศษ หน้าฝนน่าจะมีปลานั่นข้างล่าง ข้างบนมันไก่ขี้ไก่เป็นอาหารปลามา เป็นอาหารปลาได้ครับ มีไก่ไก่ไข่ครับ ไก่ไข่ไก่ไข่ ไข่เก็บไปแล้วเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ชม นี่ ไก่ อยู่ข้างล่างก็มีครับ เอ่อตัวผู้จะน้อยนะครับ ตัวผู้เขามีอัตราส่วนอยู่ที่เลี้ยงตัวผู้กี่ตัว ในนี้ตัวผู้สักตัวหนึ่ง ตัวตัวผู้สักตัวสองตัวนะตัวเมียเกือบสิบนะครับ เออ อืม เมื่อกี้เพิ่งเก็บไข่ไป ที่ตั้งใส่กระจาดไว้ ทำรังมันไว้ ทำเป็นเข่งบ้าง แล้วก็ ล้อ ล้อ อย่างรถยนต์เนี่ยนะ เอาฟางเอาอะไรใส่ให้มันนิ่มๆเป็นรังไข่ครับ อืมเหมือนไก่รถนะครับ ไก่ตัวผู้ ไก่ตัวผู้